เขาเช่าไปแล้วเขาถูกรางวัลที่หนึ่ง
แล้วก็ล่าสุดคนนครสวรรค์นะครับที่ว่าโดนยิงหกนัดไม่เข้า
ใจเราศรัทธามันเกิดปาฏิหาริย์แน่นอน
วัตถุมงคล ส้มฉุนรุ่นพารวย หกสี่ ไม่ใช่เพียงเหรียญวัตถุมงคล แต่เปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งความสมหวังในโชคลาภและความมั่งคั่ง เชื่อกันว่าเมื่อบูชาด้วยความศรัทธา ส้มฉุนจะช่วยเปิดทางโชค เรียกทรัพย์ เสริมเมตตาและเพิ่มพูนการเงิน
นี่คือเหรียญพารวยปีหกสี่นะครับจัดด้วยกันมีทั้งหมดอยู่หลายเนื้อแต่เนื้อหลักๆที่เขาเล่นกันเลยนิยมกันเลยก็จะเป็นฉากแดงหลังทองแดงฉากแดงหลังทองแดงนี่จะมีประสบการณ์เยอะ
วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเพื่อจะนำมาเข้ากองทุนของส้มฉุนเป็นทุนสงเคราะห์ให้กับญาติโยมนะครับที่มีความเดือดร้อนอย่างเช่นไฟไหม้น้ำท่วมในเขตจังหวัดชัยนาท
แต่ละเนื้อก็จะไม่เหมือนกันจะมีเนื้อทองแดงเนื้ออัปปาก้าเนื้อนวะเนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองทิพย์ครับอย่างฉากแดงหลังทองแดงนี่จัดสร้าง หนึ่งแสน องค์ครับฉากซิเปียจัดสร้าง ห้าพัน องค์ฉากทองจัดสร้าง ห้าพัน องค์ครับเหรียญทองแดงจัดสร้าง หนึ่งหมื่น องค์เนื้อเงินนะครับจัดสร้างหนึ่งร้อยแปดเหรียญจะมีเงินลงยาแดงนะครับต่อโค้ดงองูอันนี้จัดจัดสร้างแค่สามสิบองค์ครับนวโลหะจัดสร้างสามร้อยสามสิบสามเหรียญทองทิพย์จัดสร้าง หนึ่งหมื่น เหรียญอัปปาก้าจัดสร้าง หนึ่งหมื่น เหรียญเหมือนกันครับพุทธคุณของส้มฉุนในปีหกสี่นะฮะจะเป็นเมตตาค้าขายแล้วก็โชคลาภครับแล้วก็ล่าสุดคนนครสวรรค์นะครับที่ว่าโดนยิงหกนัดไม่เข้า
เหมือนก็ลูกกระสุนทะลุมาแต่ยิงไม่เข้าเขาเรียกว่าแคล้วคลาด
อบต.มาเที่ยววัดทรงเสวยได้บูชาแบบนี้ไปลังหนึ่งแล้วเขาก็ไปแจกให้ลูกบ้านลูกบ้านเพิ่งมาเมื่อเดือนที่แล้วบอกว่าถูกลอตเตอรี่ทั้งหมู่บ้านเลยครับเลขหกหนึ่ง
ผมอะปลูกบ้านใหม่ใจก็คืออยากได้เลขหนึ่งหกแปดเป็นเลขมงคลบ้านเลขที่ผมก็เลยบอกส้มฉุนว่าบอกเหรียญน่ะที่ที่บูชาอยู่เนี่ยบอกว่าขอให้ได้บ้านเลขที่ตามที่ต้องการคือเลขมงคลเนี้ยหนึ่งหกแปดก็ได้จริง ก็จะมีนักท่องเที่ยวบางกลุ่มที่เขาไม่เอ่ยนามครับเขาเช่าไปแล้วเขาถูกรางวัลที่หนึ่งอีกอย่างหนึ่งประสบการณ์ส้มฉุนมีหลายอย่างครับถ้าเราขอเรื่องโชคลาภไม่ได้ขอเรื่องการงานได้ความรักได้สุขภาพได้ขอได้ทุกอย่างก็คืออยู่ที่ว่าใจเราศรัทธามันเกิดปาฏิหาริย์แน่นอน